Así que dale pum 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 pum, le fuego a mi sazón, son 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 son. Yo empiezo con mi bom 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 bom. Pero tu col, vete dame el go. Si tú me llamas, nos vamos pa' tu casa.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bigbike Story นะครับ วันนี้ผมจะพามาดูการเช็ค vacuum gauge นะครับของเรือนลิ้นเร่งนะครับ การเช็ค vacuum นะครับ นี่อุปกรณ์ทางศูนย์ นี่ เสียบเข้าไปแล้วนะครับนี่มีตัวสายออกมา4เส้นนะครับ เป็นสายลมนะครับ เพื่อจะเช็คการดูดอากาศนี่เข้าเครื่อง ในการเช็ค 12,000 โลนะครับ ทุกคันต้องได้เช็คจุดนี้นะครับ เช็ค vacuum นะครับ ดู พื้นที่ค่อนข้างมีจำกัดนะครับ ออกแบบมา แทบจะซ่อมเกือบไม่ได้นะครับ <laughs> นี่ อันนี้เป็น ถังน้ำมัน เป็นสายน้ำมันนะครับ เสียบเข้ากับถังน้ำมันแล้ว นี่ที่จะมีสายนู่นนี่นั่นเยอะหมดเลย อ๋อ ปลั๊กเซ็นเซอร์ถังน้ำมัน เอาแล้วนะครับ เอาแล้ว ต่อแบตแล้ว นี่ ต่อแบตเข้าเครื่อง vacuum นะครับ vacuum sensor นะครับนี่ เรามาดู จะพามาฟังเสียง ลิ้นเร่งนะครับแบบไม่มีอะไรกั้นนะครับแบบสดๆเลยมันจะเสียงโหดขนาดไหนนะเพื่อนๆดูนะครับ สุบท่อเข้าไปแล้วโอเค ตัวนี้ก็ ดูดไอเสียออกไปทิ้งนะครับนี่ ตัวนี้ปลั๊กแดง แรงฤทธิ์ ปลั๊ก ECU หรือเปล่าครับนี่ โอเคครับเรามาสตาร์ทฟังเสียงกันแล้ว
นี่แรงเหรอ
<laughs> เสียงเหมือนรถไถเลย <laughs> โอเคปะ โอเคครับ
นิดนึงสูบหนึ่งไม่เท่า
สูบหนึ่งจะดูดแรงกว่าเพื่อนนะครับสูบหนึ่งสูบสาม สูบหนึ่งสูบสามจะดูดแรงกว่า โอเคนะครับ พี่โจน่าจะกำลังปรับ แรงดันแวคคัมอยู่นะครับ นี่เรามาดูตอนเดินเบานะครับอันนี้คือ ลิ้นเร่งนะครับ เดินเบาเปิดนิดเดียวเอง ตอนนี้ใช้รอบอยู่ที่ 2,000 รอบนะครับ ใช้อยู่ที่ 2,000 รอบ สังเกตว่ารถผมจะรอบนิ่งมากนะครับจะไม่เหมือนคันอื่นนะครับที่ว่ารอบอาจมีสะดุดอยู่บ้างนะครับอันนี้ อาจจะเป็นที่หัวเทียนนะครับ อันนี้เปลี่ยนหัวเทียนใหม่เข้าไปแล้วนะครับเป็น เลเซอร์อิริเดียมนะครับโอ้โหเดินเบาเรียบๆนะครับ นี่ ดูนะครับ เอาดับไปแล้ว สงสัยพี่โจ้กำลังเซตค่าใหม่นะครับนี่ กำลังเซตค่าอยู่นะครับให้แวคคัมมัน เสมอกันนะครับ อุปกรณ์โอ้โหเพียบเต็มไปหมดเลย คาวาซากิ Smart VCI ก่อนอะไรไม่รู้นะครับ คาวาซากิ Smart VCI Communicating อ๋อ โอ้ยอ๋อแกไปเร่งอยู่ ขั้นตอนการจูนแวคคัมนะครับนี่ดูไว้เลยนะครับ
ตอนจูนต้องล็อกคันเร่งนะครับลองสังเกตดูนะฮะล็อกแล้ว
อ๋อล็อกคันเร่ง
ต้องใช้คอมพิวเตอร์ล็อก
ล็อกคันเร่งไว้แล้วนะครับ เพื่อเลี้ยงรอบไว้นะ <laughs> ดูน้ำมันถ้าน้ำมันหมดทำไงเนี่ย น้ำมันกระพริบอ๋อ ถังมันคว่ำก็ว่าทำไมน้ำมันเหลือแค่นี้ถังมันชันลงอย่างนี้นะครับถ้าถังอยู่อย่างนี้มันก็นี่น้ำมันผมเหลือประมาณ2 ขีด นี่กำลังเชื่อมต่อรถแล้ว นี่ถ้ามีไอ้ตัวนี้จูนได้เลยเนี่ย <laughs> นี่เลยครับกำลังจูนไปครับ ตัวปรับอยู่ตรงนี้นะเพื่อน อ๋อปรับตรงนี้นี่เองเนี่ยหมุนหลุยหลีลงหลีลงหลีลงอ๋ออ้าว เหลือ1 กับ 3 เหลือ3อย่างเดียวโอ้ ก็สวิงอยู่เรื่อยๆเลยครับ มันก็ไม่ได้ smooth ตลอด มาแล้ว เริ่ม smooth แล้วเหลือสูบ3สูบเดียว โอเค สวยงามนะครับโอ้โหเสมอกันเลยนะครับ4สูบ นี่ โอ้เป็นเครื่องมือที่ใช้ดีมากนะครับใช้ง่ายด้วยนะครับ อันนี้เข้าสู่สภาวะคันเร่งปกติ เดินเบานะครับสูบ3จะตกนิดนึง อ๋ออันนี้หายแล้ว
ประมาณนี้แหละ
สวยสวยสวย จังหวะปิดหายปึ๊บแล้วก็เปิด โอเคครับเพื่อนๆก็เป็นการ setting vacuum นะครับของตัวลิ้นเร่งนะครับก็ นี่คืออุปกรณ์ของทางศูนย์นะครับค่อนข้างที่จะทันสมัยถ้าเราไป service ข้างนอกไม่รู้ว่าจะเป็นอุปกรณ์อะไรนะไม่รู้ว่าจะ เขาจะเช็คให้เราอย่างนี้หรือเปล่านะครับก็แนะนำให้มาที่ศูนย์ดีกว่านะครับเป็นศูนย์คาวาซากิ เซอร์วิสที่พัทยานะครับการดูแลอย่างดีนะครับจากช่างผู้ชำนาญการนะครับเราแถมเรามา service ที่ศูนย์เนี่ยเรายังได้รับประกันด้วยนะครับประกันเราไม่ได้ขาดนะครับ ในสำหรับคนที่บอกว่าใส่ท่อไปแล้วนะครับยังไงประกันก็ขาดอย่าเพิ่งด่วนตัดสินใจนะครับเพราะว่า บางอย่างมันเป็นอาการที่แบบว่าเคส by เคสนะครับบางจุดที่ว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับท่อก็มีนะครับที่ว่ามันเสียไปนะครับเราก็สามารถที่จะเคลมได้นะครับมันก็ไม่ได้ว่าถ้าไม่เข้าไม่ได้ว่าเปลี่ยนท่อแล้วก็จะขาดเสมอไปนะครับมันก็มีเป็นบางกรณีเคส by เคสนะครับเพื่อน นะครับอย่างเช่นผมก็ใส่ท่อนะครับปากแตรผมก็ใส่นะครับ ทำทุกอย่างอุด OG ER วาล์วเติมอากาศผมอุดทำหมดนะครับแต่ว่า ผมก็มาเค service ที่ศูนย์เหมือนเดิมนะครับเพราะว่า ยังไงช่างที่ศูนย์ก็ มีความชำนาญแล้วก็ไว้วางใจได้กว่าข้างนอกแน่นอนนะครับโอเคครับเพื่อนๆสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับหากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้ช่อง Bigbike Story ด้วยนะครับสำหรับการเช็คแว็คคัมนะครับสำหรับวันนี้เจโต้ขอลาเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ